ไม่ว่าคุณจะอ่อนภาษาอังกฤษแค่ไหนอ่านหนังสือไม่ออกเลยทำข้อสอบไม่เคยแปลออกนะครับถ้าจบปฏิบัติการสามสิบวันพลิกชะตาชีวิตเนี่ย ผมการันตีว่าคุณจะ ชะตาชีวิตในการสอบของคุณจะดีขึ้นคุณจะสอบผ่านขอแค่จริงจังกับสามสิบวันนี้ขอแค่วันละไม่เกินสิบห้านาทีต่อวันเนี่ยสามสิบวันนะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้นะคุณกำลังอยู่ในซีรีส์นะครับที่เป็นการอัดพื้นฐานให้คนที่แบบอ่านภาษาอังกฤษแบบแทบจะแปลไม่ออกเลย นะครับอันนี้เป็นตอนที่สี่นะผมอยากให้คุณดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนครบสามสิบตอนผมจะทำสามสิบวันสามสิบตอนเพื่อประโยชน์สูงสุดกับทุกคนที่จะเข้าสอบแล้วอ่อนต่อไปนี้เลิกพูดคำว่าอ่อนได้แล้วนะครับวิธีการก็คือหลายคนก็คงรู้แล้วเนาะก็ขอชี้แจงซ้ำนะครับผมจะเอาตัว พวก เอ่อเนื้อหานะครับที่บรรดาสถาบันวัดความรู้ทางภาษารวมถึงกอพอคือหนึ่งในนั้นด้วยนะจะชอบไปเอามาออกนะครับศัพท์มันจะอยู่ในระดับที่พอดีพอดีนะอย่างเช่นบทความอย่างเงี้ยบทความยาวๆแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าอยู่ดีๆให้คุณมาทำบทความยาวอย่างนี้เลยตายแน่สำหรับคนพื้นฐานไม่มีอยู่ดีเอายาวเท่านี้มาสอนไม่มีไม่ได้แน่นอนผมไปตัดมาเป็นท่อนๆแล้วเอามาสอนแบบละเอียดนะเพิ่มคลังคำศัพท์เข้าไปในสมองคุณให้ได้มากที่สุดนะครับซึ่งมันจะเป็นคลังคำศัพท์ที่ตรงประเด็นเพราะผมไม่ได้ไปเอา มาจากหนังสือไก่กาอาราเล่อะผมเอามาจากหนังสือที่มันเป็นกลุ่มเป้าหมายของข้อสอบที่เขาออกศัพท์มันจะอยู่ในระดับที่กอพอชอบออกนะครับติวมาสี่ตอนแล้วเนี่ย ถ้าใครดูครบทุกตอนจะสังเกตทุกตอนผมจะบอกหมดเลยสถิติคำนี้เคยออกคำนี้เคยออกคำนี้เคยออกอย่างเงี้ย นะเพราะว่าเอาสถิติมาพูดกันนะครับ ต่อมามาตอนที่สี่ตอนนี้บอกเลยนะครับว่า ถึงแม้โจทย์จะสั้น แต่มี คำศัพท์ที่น่าออกข้อสอบเยอะมากบางคำเคยออกมาแล้วด้วยคือคำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะมีเป็นสามสิบตัวเลยนะก็ลองเอากระดาษมาจดตามก็ได้นะครับอ่ะเราลองมาดูก่อนข้อสอบเนี่ยเขาถามแบบนี้ครับไอ้คำเนี้ยที่ขีดเส้นใต้เนี่ย แปลว่าอะไรฝึกเอาไว้วันที่คุณเข้าห้องสอบนะข้อสอบกอพอเขาจะมีถามแบบนี้ด้วยในบทความที่ยาวกว่านี้อีกแล้วก็ถามว่าไอ้ประโยคเนี้ยมันตีความมันแปลได้ว่าอะไรวิธีทำมันมีสองอย่างถ้าคนเก่งเนี่ยไม่ต้องอ่านตรงนี้เลยครับก็คือแปลคำต่อคำแปลคำต่อคำแปลคำต่อคำเทียบกันคำไหนใช่ก็ตอบก็ตอบข้อนั้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราแบบไม่ได้เก่งมากเราก็ต้องเสียเวลามากกว่าเขาก็คือต้องอ่านให้เข้าใจแล้วดูว่าเนื้อหาในนี้ครับมันน่าจะตีความได้ว่าอะไรอ่ะศัพท์ไม่ถึงกับยากมากนะและอยู่ในระดับที่ออกข้อสอบกอพอได้ ย้ำอีกทีผมเอามาจากแหล่งข้อมูลที่ตัว wording ตัวคำศัพท์ตัวรูปประโยคมันอยู่ในเกณฑ์ที่สถาบันทดสอบภาษา โดยจะแล้วรวมในนั้นก็คือกอพเนี่ยสามารถเอามาออกได้นะครับนะมันมันจะตรงมันจะตรงกลุ่ม มันจะเป็นการ focus group ที่ตรงกลุ่มเขาเขาไม่ได้ไปเอาข้อสอบอันนั้นมาออกหรอก แต่ศัพท์มันจะอยู่ในระดับนี้ รูปประโยคอยู่ในระดับนี้นะครับคล้ายๆมันเป็นหลักทางทางการทดสอบภาษาอังกฤษนะมันจะมีเลเวลของของสถาบันอยู่อ่ะมาดูแบบนี้ครับ The day โอ้อันนี้ทุกคนแปลได้อยู่แล้ววันนะเวลาเราเติม the คืออะไรนะใช้สอน grammar ไปด้วยในตัวนะมันจะมี a ใช่ไหมอะอะหรือ an นะครับนะกับไม่เติมอะไรเลย ไม่เติมอะไรเลยถ้า day เนี่ยก็คือวันวันไหนก็ได้ไม่รู้อ่ะก็สักวันวันไหนไม่รู้อ่ะวันทั่ว ๆ ไปนะครับแต่ถ้าใช้คำว่า a day นะไม่ใช่หนังสือพี่หนังสือนิตยสาร a day นะ a day มันแปลว่าวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูด a day อะครับมันคือเราพูดแบบเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันหนึ่งเราต้องการสื่อถึงจำนวน แต่ถ้าพูด day เฉยๆไม่เติมอะไรนะมันหมายถึงอะไรมันหมายถึง ก็ไม่ต้องการระบุอะวันวันทั่ว ๆ ไปนะครับแต่ถ้าใช้คำว่า the day the เนี่ยมันคือการชี้เฉพาะคือมันจะต้องเป็นวันพิเศษ เป็นวันที่เกิดเรื่องมีอยู่วันหนึ่งเท่านั้น ผู้พูดผู้เขียนกับผู้อ่านเนี่ยรู้ว่ามันหมายถึงวันไหนเออมันเป็นวันที่เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมปูพื้นผมจะยังไม่ลงไปทางหลัก grammar ลึกซึ้งนะครับ แต่ขอให้คุณรู้ไว้ตั้งแต่วันนี้เลยให้มันซึมเข้าไปในสมองชั้นในเลยว่า การใช้คำว่า the นำหน้าอะไรเนี่ยมันคือการชี้เฉพาะนะมันคือการชี้เฉพาะนะครับ ผู้ฟังจะเหมือนเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรประมาณไหนนะครับอ่ะต่อมานะครับ after after ตอนที่แล้วเนี่ยเพิ่งผ่านมา ผมจะพยายามเลือกบทความที่มันมีศัพท์ซ้ำกับตอนที่แล้วนะ เพราะจบ สามสิบ ตอนคุณจะจำได้แบบไม่ต้องไปท่องจำเลย เพราะมันซ้ำไปซ้ำมานะครับ after เนี่ยตรงข้ามกับ before ถูกไหม after ตรงข้ามกับ before นะครับ ซึ่งไอตอน before เนี่ยผมก็ได้บอกแล้วว่าไอตัวรากศัพท์คำว่า for ที่มันจะมีคำหนึ่ง forecast เนี่ยนะครับ car forecast ไม่ใช่ เขียนคนละแบบ forecast forearm เนี่ยมันแปลว่าข้างหน้าถูกไหม before ก็คืออะไรครับ before ก็คือก่อนหน้านี่ไงเนี่ยคุณก็ได้ความรู้เรื่องรากศัพท์ prefix suffix อะไรพวกนี้ด้วยนะ การเดาคำศัพท์ after มันเป็นคำตรงข้ามนะครับ after ก็แปลว่าอะไรหลังนะ the day after นะก็คือวันวันอะไรวันก่อนเอ่อวันวันหลังจากนะวันหลังจากไม่ใช่วันก่อน ถ้า the day before คือวันก่อนนะฮะถ้า the day after คือวันวันหลังจากหลังจากอะไร หลังจาก I received นะครับ receive receive แปลว่าได้รับนะฮะอันนี้น่าจะคุ้นๆเนาะมันเป็นศัพท์ที่ไม่ยากจนเกินไป แต่ผมว่าคำนี้ไม่ออกกอพอ receive เพราะมันง่ายเกินไปนะครับมันง่ายเกินไปบางคนบอกว่า ง่ายเกินไปอะไรพี่หนูเพิ่งจะรู้เนี่ยว่า receive แปลว่าได้รับง่ายเกินไป แต่ถ้าผมเก็งว่ามันจะออกนะครับมันมันไม่ออก receive หรอก เพราะมันง่ายเกินไป แต่มันอาจจะออกคำนี้ได้ครับ จดไปเลยนะ accept นะครับ accept นะ อันนี้คืออันนี้ถ้า receive ช่องช่องหนึ่งมันก็คืออย่างนี้นะตัด d ออกนะครับก็เป็น receive แต่อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตมันก็เลยเป็นช่องสองนะ ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ receive ก็คือ accept ความหมายคล้ายกันนะครับ receive มันคือได้รับเหมือนได้รับอะไรบางอย่างได้รับของแต่ accept เนี่ย นะถ้าออกเสียงจริงๆคือ accept accept นะฮะมันหมายถึงได้รับในเชิงเหมือนได้รับอนุญาตได้รับเกียรติ มีคนมาเสนออะไรให้คุณแล้วคุณรับอันนั้นไว้อย่างเงี้ยก็ใช้คำว่า accept นะครับต่อมาอีกคำหนึ่งที่น่าออกนะครับ ก็คือ admit admit เนี่ยเราจะใช้ในเชิงเหมือนกับส่งของไปอ่ะอย่างเช่นจะเข้าโรงพยาบาลส่งตัวไปปั๊บโรงพยาบาลเขาก็ทำประวัติแล้วก็รับเข้าโรงพยาบาลเราก็จะเรียกว่า admit admit ใช่ไหมนั่นแหละมันเป็นความหมายรับในเชิงนั้นอันนี้อันนี้ออกข้อสอบได้นะครับ admit นะครับ มันจะคล้ายๆกับสอบ admission อ่ะมันก็คือสอบให้มหาลัยรับตัวเรานะครับเนี่ย นะนอกจากนั้นคำที่มันคำพื้นๆนะครับไม่ไม่น่าออกแต่ก็ต้องจำไว้นะเผื่อมันออกไม่ยากคุณไม่ใช่ไปจำแต่ศัพท์ยากๆจับศัพท์ง่ายๆจำไม่ได้ take นะ take มันก็แปลว่า ความหมายมันจะดูห้วนนิดนึงนะแปลว่าเอานะครับแปลว่าเอานะคุณผู้ชายอย่าไปบอกว่า I take my girlfriend นะมันมันจะแปลว่า คุณเอา <laughs> เอาแฟน ความหมายมันห้วนเกิน take เนี่ยมันคือความหมายแบบตรงตรงข้ามอ่ะตรงข้ามก็คือ vs นะฮะ vs คำว่าอะไรครับคำคำง่ายๆเลยคำว่า give take and give อ่ะมันคือ ตอนเด็กๆที่ครูจะสอนให้เรามีน้ำใจเขาจะบอกว่าคุณน่ะต้อง take ก่อนคุณถึงจะ give คุณต้องเออคุณต้อง give ก่อนคุณถึงจะ take พูดผิดคือคุณต้องให้เขาก่อนคุณถึงจะได้เอาพูดพูดง่ายๆก็คือได้รับนั่นเองแต่ความหมายมันจะเป็นในเชิงเอานะนะ ต่อมานอกจาก take อันนี้คำที่ เกี่ยวกับใช้กับสิ่งของแล้วกันมีอยู่สองคำคือ carry นะครับแล้วก็ pick up รถ pick up อะรถ pick up มันใช้ทำอะไรใช้ไปบรรทุกของใช้ไปรับของขนของถูกไหม carry บนบนหลังคารถ pick up ก็มียี่ห้อหลังคาว่า carry boy นะความหมายเหมือนกันคือมันเป็นการรับของเอาของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำให้มันเป็นเซตไปเลยนะผมจะบอกเสมอว่ามันเหมือนกับพอสมองคุณจำได้ว่าอ๋อ receive ปิ้งขึ้นมาว่าอ๋อเคยเรียนตอนเด็กๆเนี่ยมันแปลว่าได้รับเนี่ยพอไฟมันสว่างว่าเหมือนอัญญาณโกณฑัญญะตอนฟังพระพุทธเจ้าเทศนะครับมันกำลังบรรลุเนี่ยคุณใส่ไอ้คำที่มันความหมายคล้ายคลึงกันเข้าไปในหัวเลยเพราะว่ามันข้อสอบมันออกตรงนี้ได้หมด นะอันนี้อันนี้เป็นเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะครับมันมันต้องเหมือนกับแตกคำศัพท์ให้ได้เยอะๆนะอ่ะต่อมา the news นะ the news นะไม่ได้แปลว่าข่าวนะถ้าข่าวต้องมี s ถ้า new อย่างนี้ก็คือใหม่นะฮะ the new อะไรใหม่ นะอะไรใหม่หมึกหมด ปากกาเนี่ยไม่ new ปากกาเก่าหมึกหมดนะครับโอ้อะไรใหม่อะไรใหม่ the new helmet helmet อันนี้ศัพท์ในชีวิตประจำวันอย่าบอกว่ายากเลยนะครับเพราะว่าคนที่ใช้รถเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ต้องเคยเจอ helmet ก็คืออะไรครับหมวกกันน็อก in the mail นะฮะ helmet in the mail ก็คือวันที่ฉันเนี่ยฮะได้รับ วันหลังจากที่ฉันเนี่ยได้รับ the new helmet หมวกกันน็อกฉบับไม่ใช่ฉบับหมวกกันน็อกชิ้นใหม่อ่ะหมวกกันน็อกอันใหม่นะฮะ ในเมลนะก็คือเขาส่งพัสดุทางเมลอ่ะเหมือนช้อปปิ้งออนไลน์เมลเมลไม่ใช่มีมีแค่ส่งอีเมลอย่างเดียวนะเมลในความหมายปกติก่อนจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์มันก็คือส่งพัสดุส่งกล่องเนี่ยเราใช้เมลได้นะอาจจะสั่งใน Shopee ไปอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาส่งให้นะทีนี้ I saw saw มันก็คือช่องช่องช่องที่สองของ see นะฮะมันเกิดเหตุการณ์ในอดีตไง I saw นะฉันเห็นนะครับอ่ะ tiny tiny แปลว่า small ครับเล็กนะก็จำคู่กันไปเลย small ทุกคนน่าจะแปลออกข้อสอบกพเขาไม่ออกศัพท์ง่ายเกินหรอก small โอ้โหเด็กป สอง ก็ตอบได้เขาอาจจะออก tiny นะก็คือเป็นเล็กๆนิดๆหน่อยๆนะ crack on อันนี้ศัพท์ใหม่หลายคนอาจจะเคยเจอแต่ไม่ต้องจำครับเพราะว่า ฝรั่งเนี่ย เวลาของมันแตกอะ ฝรั่งหูเขาได้ยินเป็นเสียงว่า crack นะฮะหูเราอาจจะได้ยินเป็นเสียงแก๊ก ตุ้มแก๊ก crack แป๊กแป๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝรั่งอ่ะเขาได้ยินเป็นเสียงว่า crack นะครับนะเหมือนไก่อ่ะเราเราได้ยินว่ามันร้องกุ๊ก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 อะฝรั่งมันได้ยินร้องว่าครอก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  cock-a-doodle-doo นะมันได้หูมันเหมือนหูมันไม่เหมือนเราเสียงเดียวกันแต่เผ่าของมันได้ยินว่าเป็นเสียง crack crack on ก็คืออะไรเหมือนมีรอยแตก เออหรืออันเนี้ยครับวิธีเรียนภาษาอังกฤษให้ให้ไม่เป็นวิชาการเกินไปคือดึงมาอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับผมเชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูเนี่ย นะจะต้องชอบกินกาแฟเหมือนผมนะเป็นคอกาแฟ นะร้านกาแฟมันจะชอบมีเขียนว่า second crack บ้างนะ หมายถึงอะไรครับกาแฟคั่วคั่วกลางถึงเข้มเขาจะเรียก second crack นะเพราะว่าเวลาคั่วไปเนี่ยเวลากาแฟมันเม็ดกาแฟมันแตก crack แรกเขาเรียกว่า first crack อันนี้คือคั่วอ่อนแต่พอคั่วไปเรื่อยๆเม็ดกาแฟมันจะเริ่มไหม้ไหม้ไหม้มันจะแตก crack ที่สองเขาเรียก second crack second crack second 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 ที่แปลว่าครั้งที่สองอ่ะ second คืออย่างเงี้ยครับ สอง เอ็น ดี เนี่ยเราเรียกว่า second นะอันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะจะได้จำไม่ลืมเลย crack on นี่เอามาออกกพได้สวยนะเป็นคำที่โอเคอะนะในชีวิตประจำวันแล้วก็เจอบ่อย นะเทคนิคจำก็คือเมล็ดกาแฟการคั่วนะครับ crack on นะเหมือนกับ second crack นะ The helmet exterior นะก็คือหลังจากได้รับหมวกกันน็อกมาแล้วอะครับ ก็ได้เห็นว่ามันมีรอยรอยแตกในหมวกกันน็อกก็คือของมีตำหนิ ประเด็นคือไอเนี้ยครับ exterior แปลว่าอะไร นี่ผมก็เคยสอนมาแล้วนะในคลิปตอนที่แล้วแล้วมา สองสาม ตอน ว่ามันคือหลักของการใช้ prefix กับ suffix นะ prefix ไอ้คำข้างหน้าเป็น prefix คุณไม่คุ้นกับคำนี้หรอก exterior แต่คุณจะคุ้นกับคำนี้ครับ interior ฉันเนี่ยจบมัณฑนศิลป์มา มัณฑนศิลป์หรือว่าบ้านของบ้านเนี่ยตอนนี้บ้านผมกำลังทำอยู่ ติดปัญหาอย่างเดียวคืองาน interior design คืออะไรครับ interior ภายในหรือกระทรวงมหาดไทยอ่าใครบอกว่าอยากรับราชการลองไปดูกระทรวงมหาดไทยนะจะชื่อว่า interior affair นะครับ affair เดี๋ยวเดี๋ยวไว้วันหลังจะสอน affair แปลว่ากิจการ interior คืออะไรกิจการภายในประเทศก็คือมหาดไทยนั่นเองนะมหาดไทยจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผู้วงผู้ว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับปลัดอำเภออย่างเงี้ยนะในในท้องถิ่นต่างๆในในจังหวัดต่างๆ เพราะฉะนั้น x x มันแปลว่านอกไง เหมือน export ที่เรียนมาแล้วตอนที่แล้วจำได้ไหม export คือส่งออกเข้าไปข้างนอกนะครับ extra extra ก็คือส่วนเติมส่วนเสริมในกลุ่มเรามีอยู่ ห้า คนเฮ้ยรับ extra เข้ามาใหม่ ก็คือเป็นคนนอกกลุ่มนะเข้ามาเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย exterior ก็คืออะไรครับ ภายนอก ตรงนี้มันแปลว่าอะไร หลังจากที่ได้รับไอ้หมวกกันน็อกเนี่ยก็แกะห่อพัสดุมา เห็นมันมีรอยแตก crack on เล็กๆนะครับ ด้านนอกของหมวก อ่าเหมือนมันของมีตำหนิอ่ะพูดได้ง่าย I'm sure that damage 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 นะ damage แต่ว่าถ้าออกเสียงเป็นอังกฤษคือ damage แต่ว่าถ้าคนไทยเรียกจะเรียก damage อันนี้ไม่ต้องแปลนะ อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ออกข้อสอบกพได้ด้วย เพราะปัจจุบันเราเราก็เริ่มใช้ทับศัพท์แล้วกพเนี่ยจะชอบน้องจำไว้เลย เอาศัพท์ที่มันกึ่งกึ่งจะทับศัพท์มาออก เห็นหลายรอบแล้ว damage หรือ damage เนี่ยนะครับ แปลว่าอะไรฮะ อย่างอย่างอย่างสำหรับผมเองนะอันนี้พูดตลกนิดนึงนะสำหรับผมเองเนี่ย คุณกระแตสุภักษร คุณเบียร์เดอะวอยซ์เนี่ยมี damage รุนแรงมาก คือเห็นที่ไรแม่งโอ้โหแทบจะหมดแรง คือมีพลังการทำลายล้างที่รุนแรงมาก damage แปลว่าอะไรครับ ความเสียหาย มีมีพลังการทำลายล้างให้จิตใจของผมเนี่ยกระอักกระอ่วนไม่อยู่กับเนื้อกับตัวทุกครั้งที่เห็นนะครับอย่างเงี้ยเวลาผู้ชายพูดโอ้โหผู้หญิงคนนี้แม่ง damage รุนแรงว่ะเนี่ยก็คือความเสียหายความรุนแรงที่แบบเสียหายนะครับ I'm sure that คืออะไรคือคือฉันมั่นใจว่านะครับความเสียหายจุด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 แล้วคุณจะเอาอะไรมาเติมอ่ะความเสียหายนะฮะ happen after buy ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่จะซื้อ เออเกิดขึ้นหลังซื้ออ่ะความเสียหายเกิดขึ้นหลังซื้อ แล้วถ้าความเสียหายเกิดขึ้นหลังซื้อจะเขียน จะเขียนมาจะเขียนมา โวยวายทำไม คือลักษณะจดหมายแบบนี้นะจดหมายแบบนี้เขาเรียกว่าแนว complain นะจดหมาย complain นะครับ อันนี้จดไปด้วยนะ complain แปลว่าอะไรคำนี้ก็น่าออกกพได้สวย เพราะว่ามันเราใช้กึ่งทับศัพท์ไปแล้วฮะ complain คือการร้องเรียน คือการบ่น คือการเหมือนกับตำหนินะครับ จดหมายประเมประเภทนี้เผื่อเขาเลือกหมวดหมู่มาออกข้อสอบกพเนี่ยน้องต้องจับให้มันได้จึ๋งๆเลยนะครับ มันคือจดหมาย complain นะมันเหมือนกับจดซื้อของมีตำหนิแล้วก็ต้องส่งจดหมายเหมือนเคลมสินค้าให้เขาส่งของใหม่ให้เขาเรียกจดหมาย complain จำไว้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าความเสียหายมันเกิดขึ้นก่อนที่จะซื้อเนี่ย จะ complain ไปทำไมอ่ะมันเป็นความตาถั่วของลูกค้าเองไม่ใช่นะครับ happened before buy before สอนไปแล้ว after สอนไปแล้วเห็นไหมศัพท์จะเริ่มซ้ำๆแล้วเกิดขึ้นก่อนที่จะ ก่อนที่จะซื้อ นะอันนี้อันนี้เกิดขึ้นหลังซื้ออันเเมื่อกี้ผมพูดผิดนิดนึงนะเอาใหม่นะเอาใหม่ อันแรกนะครับ after แปลว่าหลัง ความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นหลังซื้อนะถ้าความเสียหายมันเกิดขึ้นหลังซื้อเนี่ย ตามหลักเราจะไป complain เขาได้ไหมก็แสดงว่าเราดูแลไม่ดีอะดิหลังซื้ออะนะเราเราไปดูแลเขาไม่ได้เราเราอาจจะเอามาแล้วเราเก็บไม่ดีอย่างเงี้ยหรือขนส่งไอ้พวกแฟลชอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันดูแลไม่ดีอะนะซึ่งอันนั้นขนส่งก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับ ไม่ใช่อันนี้แต่อันนี้ครับเกิดขึ้นก่อนซื้ออ่าเกิดขึ้นก่อนซื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเสียหายเกิดขึ้นแบบก่อนซื้อแล้วบางทีเราเรามองไม่เห็นจริงๆนะครับ หรือบางทีเราซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ยนะเราเราไม่ได้เห็นของจริงๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีความเสียหายเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วเขาเอาของที่มันมีตำหนิมาส่งให้เราแบบเนี้ยเราสามารถ complain ได้นะครับส่วนอันนี้ครับ disappear นะมันแปลว่าหายวิธีการดูคือแบบนี้ครับ dis แปลว่าไม่ไง ฉันรักเธอแต่ถ้าบอกว่า dis เอ่อฉันชอบ like ใช่ไหม อย่างนี้คือชอบแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือ dislike นะครับก็คือ dis ก็คือไม่ appear แปลว่าอะไรปรากฏตัว disappear คือไม่ปรากฏคืออะไรครับหายเนี่ยวิธีจำง่ายๆอย่างนี้ prefix suffix นะครับ หายไปหลังจากซื้อของหาย ของหายหลังจากซื้อแล้วอะไรวะก็แสดงว่ามึงเก็บไม่ดีดิแล้วมา complain เขาทำไมตัดทิ้งนะครับ disappear หายไปก่อนที่จะซื้อ <laughs> หายไปก่อนซื้อแล้วเขาจะเอาของมาส่งได้ไงไม่ใช่นะคำตอบที่ถูกคือข้อนี้นะครับทีนี้เรามาพูดกันให้ละเอียดนิดนึงนะครับให้ละเอียดนิดนึงโอ้โหสิบแปดนาทีแล้วแต่มันเป็นประโยชน์จริงๆผมอยากให้ทุกคนเก็บไปได้เต็มๆนะถ้าตีความเนื้อเรื่องบางทีคุณอาจจะยังงงๆอยู่แต่ถ้าเราแปลทีละคำครับ ไอเนี่ย occur จริงๆคือ occur occur นะมันก็ความหมายเหมือนกับ happened นะมันแปลว่าเกิดขึ้นครับมันแปลว่าเกิดขึ้นแต่ว่าประโยคนี้ถ้าเราเขียนว่า happened before by มัน happen ปกติมันจะใช้ในเชิง เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น what happened อันนี้เอาไปทำข้อสอบ conversation ได้ด้วย what happened what happened เฮ้ย what happened วะ คือเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าความเสียหายเวลามันเกิดขึ้นเขาไม่นิยมใช้ damage happened นะเขาจะใช้แบบนี้ครับ occur นะทีนี้มันมีคำอะไรอีกนะเราเราเริ่มปิ๊งแล้วใช่ไหมอ๋อมันคือความหมายเดียวกันแบบนี้พอปิ๊งปั๊บเหมือนอัญญาณโกณฑัญญะได้ฟังพระพุทธเจ้าเทศนะครับใส่คำใหม่ไปอีกนะครับใส่เซตคำคำใหม่ไปอีกที่มันความหมายเหมือน occur เหมือน happen นะครับความหมายที่เหมือนกันก็คือ take take place นะครับ take place ถ้าทำเป็นช่องสองก็ took place นะนะ อันนี้เขียนช่องหนึ่งไปแล้วกัน take place ก็แปลว่าเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับรวมไปถึง arrive หนังแทบทุกเรื่องที่เป็นภาคหนึ่งอ่ะมันจะชอบ Rise Batman Rising อะไรวะเอ่อ Rising of Cobra อะไรแบบเนี้ย ไอ้หนังที่มันเป็นเหมือนกับ มีหลายๆภาคแต่เอาภาคแรกมาสร้างอ่ะภาคแรกมักจะชื่อว่า Rise นะครับมันก็คือ Alive ความหมายคล้ายกันก็คือ เกิดขึ้นนะมันเหมือนกับเป็นภาคแรกปฐมบทอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอันนี้จำไปเลยนะมีหลายโอ้โหได้ศัพท์หลายตัวแล้วนะครับ นะเกิดขึ้นนะ โอเคนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เราก็ใช้ในเชิงนี้ได้ด้วยนะ จะจะใช้ความหมายคล้ายๆกันแบบนี้ก็ได้นะครับคือสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะมองว่ามันใช้คำนี้ก็ได้ present จริงๆต้องออกเสียงว่า present นะครับ แปลว่าปัจจุบันก็ได้หรือแปลว่าปรากฏขึ้นก็ได้นะครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องปรากฏเนี่ยสามารถใช้คำพวกนี้แทนกันได้หรือว่านะครับเวลาเราไปปรากฏตัวที่ไหนเราก็ใช้คำนี้ครับ ซึ่งอันนี้ซ้ำแล้วซ้ำที่เคยติวมาต้องจำให้ได้ I arrive นะก็คือฉันถึงแล้วหมายถึงฉันปรากฏตัวแล้ว แบบนี้ก็ได้หรืออีกคำหนึ่งคำสุดท้ายแล้วนะครับ figure นะ figure figure ก็แปลว่าปรากฏขึ้นได้ figure มันมักจะมากับคำนี้ครับที่เจอบ่อยที่สุดนะ Figure figure เออบางทีเราจะบอก figure figure คือโมเดลที่สะสมอย่างอย่างตัวอย่างเงี้ยอ่านี่เซนเซย่าก็เป็น figure ไอ้นี่ราศีพฤษภอย่างเงี้ย figure ก็คือมันมันดูปรากฏออกมาเป็นรูปเป็นร่างไง ถูกไหมทีนี้อีกคำหนึ่งที่จำไปเลยนะครับ figure out figure out มันไม่ได้แปลว่าปรากฏออกมานะเออเวลาเราคิดอะไรอยู่คิดไม่ออกแล้วอยู่ดีๆมันเฮ้ยมันปิ๊งอย่างเงี้ยเออไอการปิ๊งแบบปิ๊งแวะเป็นอัญญาโกณทัญญะอย่างเงี้ย <laughs> เราใช้คำว่า figure out ก็ได้นะครับคือเวลาเราคิดอะไรไม่ออกแล้วอยู่ดีๆมันคิดออกได้อะคิดออกมาได้เป็นรูปธรรมมันปิ๊งขึ้นมาเนี่ยมันก็เหมือน think figure out ไงคือมันเอ้ยมันมันเด้งออกมาเป็นรูปเป็นร่าง มันแปลว่าเข้าใจนะครับมันแปลว่าเข้าใจ figure out เนี่ยเออเข้าใจแล้วนะครับใช้ใช้ใช้ I get อย่างนี้ก็ได้นะครับนะโอ้ได้หลายศัพท์หลายศัพท์โยงไปโยงมาเนี่ยเรื่องเดียวกันทั้งนั้นนะครับ I ถ้าพูด I get บ่อยๆ เขียน I get บ่อยๆ เด็กไปนะใช้คำว่า figure out ก็ได้นี่เผื่ออยู่ในข้อสอบ conversation ด้วยนะครับโอเคนะนอกจากนั้นนะครับอีกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือประโยคนี้ครับ sure I'm sure that อย่างเงี้ยคือถ้าเขียนแบบเนี้ยในข้อสอบ conversation เนี่ยผมว่าถ้าข้อสอบ conversation กอพอไม่ออกหรอกง่ายเกินไปนะเขาอาจจะออกแบบนี้ครับอันนี้เพิ่มคลังคำศัพท์ให้นะครับเขาอาจจะออกไม่ออกเป็น I'm sure that และภาษาเด็กเกินไปใครก็แปลออกเขาอยากให้คนตกเยอะๆเขาจะเลี่ยงมาใช้คำนี้ครับ I certain อ่า certain ก็แปลว่าชัวร์นะ uncertain ถ้า uncertain ก็แปลว่าอะไรไม่แน่ใจนะ certain แปลว่าแน่ใจเนี่ย I'm certain that ก็ได้นะครับหรือจะ I'm sure that ความหมายเดียวกันนะหรือ confident คุณรู้จักคำว่า self confident ไหม self confident เอ่อ L แล้วก็ F นะครับ self confident นะแปลว่าอะไรมั่นใจในตัวเอง confident แปลว่ามั่นใจ I'm confident that ฉันมั่นใจว่าก็ได้หรือถ้ามันออกยากอีกอันนี้อันนี้ไม่เคยเห็นถ้าเขาจะออกคือเขาฆ่าคุณนะ <laughs> เพราะน้อยคนจะรู้นะครับ I'm positive that positive มันแปลว่าบวกใช่ไหมเลือด positive เนี่ยคือเลือดบวกเป็น เอดส์ <laughs> แต่ถ้า I'm positive that เนี่ยมันแปลว่าฉันฉันเป็นบวกกับก็คือฉันแน่ใจไงเวลาคนแน่ใจมันก็เหมือนกับความคิดมันมันมันเป็นบวกอะนะฉัน I'm positive that damage occurred อะไรอย่างเงี้ยก็พูดต่อได้เลยนะครับต่อมานะต่อมาคือคำสุดท้ายแล้วนะครับ persuade persuade that นะครับ persuade that persuade ปกติมันแปลว่าโน้มน้าวนะโดยปกติแปลว่าโน้มน้าวไอ้คำพวกนี้ออกกอพอได้อยู่ในระดับเอ้ยโน้มน้าวเขียนยังไงโน้มน้าวอย่างนี้นะ แต่ถ้าแบบนี้ครับ ถ้าใช้กับประโยคนี้ am I am am persuaded that นะมันแปลว่าฉันมั่นใจว่านะครับ มันไม่ได้แปลว่าฉันโน้มน้าวว่านะ ถ้ามันใช้ในลักษณะหลังหลังประโยคแบบนี้มันจะแปลว่าฉันมั่นใจว่านะครับ ส่วนอีกคำคำสุดท้ายแล้วนะครับ prior นะ prior ก็คือ before ครับ ถ้าแปลตามหลักนะ prior ก็คือ before นะคำนี้ก็ออกกพได้เพราะปัจจุบันเราพูดแบบอะไรครับ พูดแบบทับศัพท์ไปแล้วนะ เวลามีงานด่วนอย่างเงี้ยหัวหน้าผอสมัยนี้ผอยุคใหม่นะที่ส่วนใหญ่จะแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่บอกแล้วอันนี้งานด่วนเขาจะบอกว่าเออคุณปอมงานนี้เรามี priority ที่คือพูดง่ายๆจะเอาให้มาทำก่อน ให้เอางานนี้มาทำก่อนนะ priority ของมันคือต้องจัดลำดับความสำคัญมันไว้ด่วนที่สุดอย่างเงี้ยนะเขาจะไม่พูดว่าจัดลำดับความสำคัญเอามาก่อนแล้วเขาจะพูดมันมี priority ที่โอเคต้องรีบทำนะมันเป็นศัพท์ที่ใช้ประจำวันแล้ว และคำสุดท้ายจริง ๆ แล้วนะครับ มึงนี่สุดท้ายมาหลายรอบแล้วนะพี่แมงปอเนี่ยล่อมา ยี่สิบสี่ นาที <laughs> คำสุดท้ายนะครับจริงๆต้องออกเสียงว่า purchase นะแต่ว่าถ้าออกแบบไทยก็ purchase นะ purchase purchase ก็คือการซื้อนะการซื้อนะครับการซื้อการจ่ายเงินนั่นเองการโอนเงินจ่ายการสั่งจ่ายอย่างเงี้ยเขาเรียก purchase กพไม่ออก buy หรอกง่ายเกินนะเขาจะออกแบบอย่างเงี้ยครับ purchase นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจบแล้วจบแล้วนะจบแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับโอ้โหเห็นไหมคำสั้นๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำนะครับเก็บศัพท์ไปได้เยอะๆเก็บ grammar เรื่องของ the ไปให้ได้นะครับเก็บ grammar เรื่องของ the เออไหนๆก็ไหนๆนะเห็นไหมตอนแรกเขาพูดถึง helmet นะไหนวะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ย the new helmet นะ the new helmet คือมันเป็นการบ่งบอกเฉพาะว่ามันหมายถึงหมวกกันน็อกอันใหม่อันนี้เห็นไหมเนี่ยเวลาเราใช้ the เนี่ยมันจะใช้ในการบ่งเฉพาะหมวกกันน็อกในโลกมีหลายอันไงถ้าบอก the helmet คือเฉพาะของกูอย่างเงี้ยนะอันนี้เข้าใจเนาะเนี่ยนะเก็บทั้ง grammar ทั้งการแตกแขนงคำศัพท์นะครับจนครบสามสิบตอนคุณคิดดูแล้วกันว่าคุณจะได้ได้ความรู้แบบเอาไปเอาไปแปลข้อสอบได้มากขนาดไหนนะผมนับรวมถ้าคุณดูมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงวันนี้นะครับคุณจะได้คำศัพท์ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสามคำแล้วแล้วเป็นคำที่ค่อนข้างเข้าเป้าตรงประเด็นนะเทียบกับลักษณะข้อสอบกพโอเคครับมาเจอกันตอนต่อไปสัญญาจะพยายามทำให้ไม่เกินสิบห้านาทีแล้วกันเนาะนะแต่ว่าแค่ยี่สิบหกนาทีจิ๊บจิ๊บต่อวันน่ะคุณนั่งรถไปทำงานกลับจากทำงานเนี่ยรถติดสองชั่วโมงอ่ะขอแค่ยี่สิบหกนาทีต่อวันมาดูเนาะโอเคนะครับขอบคุณครับผมพี่แมงปอครับ